นางฟ้าสู้กับปีศาจ ชีวิตประจำวันของครอบครัวที่แตกต่างเหล่านี้เป็นยังไงกันนะ ดูในลาลิลูได้เลย แม่ๆต้องพาลูกของพวกเธอไปตรวจร่างกายเป็นประจำ เดวี่พาลูกน้อยของเธอไปตรวจก่อน แหมแหมมาวัดอุณหภูมิกันดีกว่า ได้กลิ่นเหมือนไฟในนี้เลย พวกเราต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์ออกมาก่อนมันจะไหม้ ฉันไม่เคยเห็นอุณหภูมิสูงขนาดนี้มาก่อน ดูเหมือนจะหมดเวลาแล้ว ได้เวลาไปแล้วล่ะ จากนั้นแองจี้ก็เข้ามา มาชั่งน้ำหนักลูกของเธอกัน อะไรนะ เครื่องชั่งน้ำหนักต้องพังแน่ๆ ลูกของเธอกำลังลอยอยู่ เทวดาตัวน้อย หยุดเล่นได้แล้วเธอทำคุณหมอกลัวอยู่นะ เธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันเจออะไรมามั่ง เด็กๆทุกคนรักบีซี่บอร์ด ตัดเมฆสีฟ้าสองก้อนจากกระดาษแข็ง พวกเรามีของน่าสนใจมากมายในนี้ เอาเมฆที่มีรุ้ง ดวงดาว และลูกปัดอักษรกับพู่มา ตกแต่งด้านข้างด้วยเส้นลูกปัด สวยจังเลย เทวดาตัวน้อยรักลูกปัดแวววาวพวกนี้ เขาอยากเล่นกับทุกอย่างเลย ฉันหาวิธีจะทำให้ลูกของฉันเล่นสนุกและเรียนรู้ในเวลาเดียวกันได้แล้ว เดวี่ต้องการรถเข็นสำหรับลูกของเธอ ดัดมันด้วยคีมกลมแบบนี้ ทำ2-3 ชิ้น ติดขาและด้านหลัง ติดเทปแวววาวทับรอยต่อ ติดทับด้านหน้าด้วย ทำชิ้นส่วนจากสติกเกอร์กระดาษโฟมสองสี ติดที่นั่งและดัดที่วางแขนให้เข้ากับตัวเด็กน้อย ทำกระโจมจากผ้าสักหลาดสีแดง ติดริบบิ้นตกแต่งด้านข้าง ล้อของเล่นพวกนี้มีประโยชน์แล้ว ทำตะกร้าจากชั้นกระดาษโฟมสองชั้น อย่าลืมเติมไฟด้วยล่ะ โอ้ เด็กน้อย วันนี้เล่นไฟพอแล้วจ้ะ ลูกก็รู้ว่าลูกเล่นกับไฟได้แค่ที่บ้านและเวลาแม่อยู่ด้วยเท่านั้น ทำรถเข็นเด็กลอยได้ เอาส่วนด้านล่างของขวดเจลล้างจานออก คลุมทั่วด้านและด้านล่างด้วยพลอยปลอม เราต้องคลุมด้านในด้วยผ้าซับในนิ่มๆ ตัดชิ้นส่วนวงกลมจากผ้าเฟอร์ปลอมสำหรับด้านล่าง มันนุ่มเหมือนกำลังนอนบนเมฆเลย เราต้องการปีกเพื่อที่เทวดาตัวน้อยของเราจะได้บินได้ ตกแต่งรถเข็นเด็กด้วยขนนกสีขาวและเทา
Wow.
โปรยกากเพชรสีเงินบนด้านล่างขนนก ดูล้อสีเงินแสนสวยพวกนี้สิ พวกเราสร้างรถเข็นเด็กบินได้แสนวิเศษแล้ว พวกเราแค่ต้องเติมที่จับทำจากโต๊ะพิซซ่าเท่านั้น ฉันจะต้องทำให้ลูกน้อยรู้สึกสบาย พวกเราก็จะสามารถบินได้ สงสัยจังว่าพวกเราจะไปถึงก้อนเมฆได้เร็วแค่ไหน ปีศาจตัวน้อยต้องการโมบาย มีลูกปัดสวยๆเยอะแยะเลย ร้อยลูกปัดสีดำและสีแดงบนเส้นด้าย ติดโซ่ประดับและโมบายก็เสร็จแล้ว ปีศาจตัวน้อยรักของเล่นใหม่ของเขา ทุกอย่างขยับได้ กรุ้งกริ้ง และวิบวับ น่าเสียดายที่ไม่มีอะไรให้เป่าตรงนี้ ทำเตียงเด็กจากโต๊ะพิซซ่า3โต๊ะ โต๊ะพิซซ่าทำเป็นกรอบได้มั่นคงเลย ร่างลงบนกระดาษโฟมแวววาว ตัดทรงหกเหลี่ยมออกมา ติดมันเข้ากับกรอบ คลุมทั่วด้านด้วยกระดาษลอกลายหนาๆ 1 2 เสร็จแล้ว ส่วนนี้คือพู่ และวางของฟูๆพวกนี้เข้าไปในเปลเด็ก เทวดาตัวน้อยสนุกกับเปลเด็กของเขามากๆเลย ดูสิ เธอสามารถเล่นปาหิมะได้ด้วยพู่พวกนี้นะ และแม่ก็เหมือน roller coaster เลย มาทำสนามเด็กเล่นให้ปีศาจตัวน้อยกัน ติดกาวไม้เสียบเข้าด้วยกัน วางมันทีละอันทีละอัน เพื่อทำกรอบที่มั่นคง ระบายด้วยสีอะคริลิกสีแดง
Wow.
วัดตัวเด็กเพื่อทำที่นั่งสบายๆ ติดโซ่เพื่อยึดเบาะที่นั่ง ชิงช้าก็เสร็จแล้ว ทีนี้พวกเราก็ต้องทำตาข่ายด้วย มัดได้แบบนี้ มันเด้งดึงจัง ตกแต่งลูกกรงด้วยขนนกสีแดง ปีศาจตัวน้อยสนุกกับลานเด็กเล่นนี่มากเลย ชิงช้าดูเจ๋งมาก แต่เด็กน้อยต้องการความช่วยเหลือหน่อย แม่จ๋าจะช่วยให้เธอปีนเอง เดี๋ยวแม่จะโชว์ให้ดูว่าความสนุกของจริงมันเป็นยังไง เทวดาขี่ก้อนเมฆได้ และพวกเราห้อยหัวกลับข้างได้ด้วย เธอต้องแข็งแกร่งพอที่จะถือไม้สามง่ามแรกของเธอได้ สร้างพรมเรียนรู้ ร่างรูปเมฆบนกระดาษแข็ง ตัดเมฆสองอันออก ทำให้มันนุ่มด้วยไส้โพลีเอสเตอร์ คลุมมันด้วยผ้าที่มีลายดาว ติดที่ล้างท่อบนพรม ใช้มันคลุมรอยต่อด้านข้าง มันดูดีและนิ่มมาก ทีนี้เราต้องเลือกจี้ที่สวยที่สุด ฉันชอบลูกปัดอันนี้ พู่อันนี้ และพลอยปลอมบางอัน ติ้ง เทวดาตัวน้อยกำลังเล่นกับของเล่นห้อยและกระดิ่งพันๆอัน ส่งเสียงกรุ้งกริ้งอยู่ในท้องฟ้า โพนี่น้อยตัวนี้แปลงร่างเป็นม้าสำหรับจตุราชาแห่งวันสิ้นโลกตัวน้อยของเรา ระบายของเล่นด้วยสีอะคริลิกสีดำ ดวงตาสีแดงคือสิ่งที่เราต้องการ ทากาวเอลเมอร์เข้ากับเขา และปีก และโปรยกากเพชรลงไป ทำแผงคอและหางจากขนสีแดง ตัดลวดยืดหยุ่น2ชิ้น ดัดตรงปลาย พวกเราสร้างฐานที่ดีสำหรับไม้โยกได้แล้ว มันดูดียิ่งกว่าในกากเพชรสีทอง ฮิ อุ๊บ ของเล่นพวกนี้ไม่ควรพูดได้นี่นะ แต่ทุกอย่างเป็นไปได้ในโลกใต้ดินแห่งนี้ สร้างบล็อกตัวอักษร เขียนคำว่า Angel บนลูกปัดพลาสติก เด็กน้อยฉลาดจังเลย เขาสะกดคำนี้ได้ง่ายมาก มาทำของเล่นแรกของปีศาจตัวนี้กัน ระบายไม้จิ้มฟันด้วยสีอะคริลิกสีแดง ร่างรูปไม้สามง่ามบนกระดาษโฟมแวววาว ตัดชิ้นส่วนออกมาและติดที่จับไม้ ทีนี้เธอก็มีไม้สามง่ามแล้ว เหมือนแม่ของเธอเลย เอาห่อคินเดอร์จอยมาและระบายสีขาว ตัดวงกลมออกจากแผ่นโพลีเอสเตอร์ ผ้าห่มนี้นุ่มจังเลย ติดที่ล้างท่อ ตกแต่งมันด้วยลวดลายดาว เบาะที่นั่งพกพาได้แสนสะดวกนี้ช่วยให้แองจี้พาลูกน้อยของเธอไปไหนมาไหนได้ทุกที่ แม้แต่สุดขอบโลก ทั้งเทวดาตัวน้อยและแม่ของเขามีความสุขมาก ครอบครัวจากนรกของเรามีอัธยาศัยดีมากเลย เขียนคำว่ายินดีต้อนรับสู่นรกบนแผ่นกระดาษโฟมและแผ่นผ้าสักหลาด ตัดตัวอักษรออกมา ห้อยตัวอักษรบนเข็มขัดหนังเล็กๆ ครอบครัวนรกมีบรรยากาศรอบตัวพวกเขาเป็นของตัวเอง ควัน โซ่ และเครื่องประดับนรก ที่แน่ๆเลย คือมันเป็นทางออกแสนสร้างสรรค์แทนที่ศูนย์เลี้ยงเด็ก มาทำชั้นวางของกัน พวกเราต้องการแหวนพลาสติก2อัน และไม้ไอศครีม เล็มไม้ และระบายมันเป็นสีขาว พวกเราทำชั้นวางของแล้ว ชั้นวางของเล่นเสร็จแล้ว มันเข้ากับห้องสวรรค์ของเราได้ดีเลย และคุณก็ไม่ต้องคอยเก็บของที่ตกไปบนโลกด้วย ครอบครัวสองครอบครัวนี้เป็นขั้วตรงข้ามกันเลย แต่พวกเขาก็ยอดเยี่ยมในแบบของพวกเขา กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกดปุ่ม noti จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา